ค่าไฟฟ้ายังเป็นเรื่องที่ปวดหัวกันทั้งเอกชนแล้วก็ครัวเรือนนะครับโดยเฉพาะสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าค่าไฟฟ้ายังลงได้อีกครับ นายอิศเรศ รัตนดิลก ณ ภูเก็ตรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าค่าไฟฟ้างวดสุดท้ายของปีนี้คือ สี่ เดือนสุดท้ายกันยายนถึงธันวาคมเนี่ยนะครับควรจะลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆครับว่าเก็บแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน สี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยคนไทยแล้วก็เอกชนก็จ่ายกันอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยครับถามว่าทำไมลงได้อีกเพราะว่ามี ห้า เหตุผลด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่ง ปริมาณการผลิตก๊าซจากอ่าวไทยเนี่ยสูงขึ้นจาก สองร้อย เป็น หกร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในช่วงปลายปี สอง ปริมาณการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าลดลง สาม ราคาส่งมอบทันทีหรือว่า แอล เอ็น ที เนี่ยลดลงมากว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับราคาพลังงานโลกก็มีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องและหนี้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยงวดมกราคมถึงเมษายนและงวดพฤษภาคมถึงสิงหาคมนั้นลดลงเร็วกว่าที่แผนกำหนดไว้เพราะต้นทุนจริงของก๊าซ แอล เอ็น จี นั้นต่ำกว่าที่เรียกเก็บค่า เอฟ ที ส่วนปัจจัยลบมีแค่อัตราแลกเปลี่ยนคือเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐที่ช่วงนี้ผันผวนเท่านั้นเองนะครับขณะที่อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินายสราวุธแก้วตาทิพย์ แจ้งข่าวดีครับตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เป็นต้นไปปตท.สผ.เพิ่มกำลังการผลิตก๊าซธรรมชาติแหล่งเอราวัณจาก สองร้อยสิบ ล้านเป็น สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันและก็ตั้งเป้าว่าต้องเพิ่มขึ้นไปอีกให้เป็น หกร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในธันวาคมนี้และยังขยับต่อไปอีกเป็น แปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในเมษายนปีหน้าเพราะฉะนั้นการเพิ่มกำลังการผลิตนั่นหมายความว่าลดการนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี จากต่างประเทศมาช่วยในการผลิตไฟฟ้านั่นเองนะครับ